สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ มามอบให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้ง ท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า การทำนายดวงก็ยังทำนายให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เวลาทำนายดวง ให้ จะได้เตือนนะ Mayu เจ็ดเก้าเก้า ก็ทำนายดวงชะตาในรูปแบบของ สิบสอง เรือน สิบสอง ราศี แล้วก็คนทั้ง เจ็ด วันนะคะ จะได้เตือนแล้วก็ ทัน ในการที่จะดูคลิปใหม่ๆนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูนะคะสำหรับคลิปพิเศษนี้นะทำเกี่ยวกับเนื้อคู่ เนื้อคู่ของชาวปีมะแมนะมะแมหรือปีแพะเนี่ย จะเป็นเทวดานะคะ ชาวมะแมเนี่ยเป็นเทวาเทวดาผู้หญิง แล้วก็เป็นธาตุทอง นะคะ มาดูเนื้อคู่ว่า จะคู่จะสมพงษ์หรือว่า ไปกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในการที่จะ อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตนะอย่างไรก็ตามนะ มันเป็นการ อ้างอิงจากตำราโบราณนะคะ ตำราพรหมชาตินะคะ สังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนนะ ดูเป็นแนวนะคะ ดูเป็นแนวทาง สังคมสังคมเปลี่ยนโลกเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน นะ อยู่ที่การประคับประคองชีวิตความรักครอบครัว นะจะไปอยู่ด้วยกันรอดไม่รอดอยู่ที่ตัวเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าจะให้พูดละเอียดไปกว่านี้นะสำหรับการดูแบบ คู่ครองเนี่ยนี่เป็นความเชื่อนะคะ คุณต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ แล้วก็คนรัก แล้วก็ไปดู วันที่จะแต่งงานนะคะ ความรักของชาวมะแมเนี่ยนะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะ ชาวมะแมจะเป็นคนที่ชอบแบบประมาณว่าเผื่อเลือกนะ เผื่อเลือก บางทีทำให้คนดีๆที่เขาเข้ามาในชีวิตเนี่ย กลับพลาดไป มันเป็นอย่างนั้นนะ ความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ อ่า จะใช้คำว่าเจ้าชู้ก็ได้ เวลาชาวมะแมเลือกคู่ที่จะมีคู่ใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย นะ ถือว่าเลือกมากเลยอะ เลือกในขณะเดียวกันที่คุณเลือก คือคนนี้ก็ดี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 ไปหมดนะ แต่คนที่เขาที่เขารักแล้วก็ดีนะ คุณก็เสียดายอยู่หรอก แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของชาวมะแมนะ เผื่อเลือกไว้นะ คนนี้ก็ดี คนนี้ก็ดี คนนี้ก็จะใช้ คนนี้ก็จะ เอ่ออยากเป็นแฟน คนนี้ก็รัก คนนี้ก็ชอบ อ่า ชีวิตคู่ของชาวมะแมจึงค่อนข้างจะ มีปัญหาในลักษณะที่แบบความมีเสน่ห์ของชาวมะแมเองนะคะแต่ถ้าได้ตกหลุมรักใครสักคน นะก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนนั้น ในขณะเดียวกันคุณก็มีเสน่ห์ในการที่จะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาชอบอยู่ นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำได้ก็คือ นะอยู่ที่ตัวเรานะ ทุกวันนี้สังคมเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยน อยู่ที่การประคับประคองชีวิตความรักครอบครัวนะคะ เนื้อคู่ของชาวมะแมเนี่ย ที่จะพูดต่อไปนี้ดูเป็นแนวนะคะเราจะใช้ตำราโบราณนะคะตำราเก่าโบราณ ตำราของพรหมชาตินะคะ แต่อย่างที่บอกนั่นแหละที่วิบากกรรมแล้วก็สถานการณ์โลกเปลี่ยน นะ สังคมเปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันอาจจะพูดง่ายๆก็คืออันสิ่งเดิมๆเก่าๆบางทีมันอาจจะใกล้เคียงนะใกล้เคียงหรืออาจจะใช่ อ่าประมาณนั้นนะคะเพราะนั้นดูเป็นแนวนะคะสำหรับชาวมะแมเนี่ย ถ้าคุณคิดจะมีคู่แล้วคุณไม่ควรจะต้องหว่านเสน่ห์นะเพราะว่าแน่นอนจะเกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่าชาวมะแมนี่เป็นผู้พูดจาเก่งพูดจามีเสน่ห์อ่าประมาณนั้นน่ะเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม เพราะนั้นปัญหาความรักเกิดขึ้นบ่อยๆนะ อ่าถ้าจะมองลักษณะของเนื้อคู่ของชาวมะแมถ้ามะแมกับปีชวดนี่นะ นะ มะแมกับปีชวดเนี่ยถือว่า ใช้ชีวิตอยู่ในระดับปานกลางนะคะ พอไปกันได้ทำมาหากินพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปได้มีปัญหามันขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่ละคู่อีกนะคะ มะแมคู่กับฉลูเนี่ยถือว่าดีมากเลย ร่ำรวยทำมาหากินมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ ถือว่าดีมากอยู่ในเกณฑ์ดีเนื้อแบบสมพงกันนะคะแต่เรื่องวิบากกรรมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางท่านนะมีปัญหากัน สุดท้ายก็โคจรกลับมาหากันเหมือนเดิมก็มี นะคะ มะแม่กับปีปีขานเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ นะ มีกินมีใช้ นะทำมาหากิน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ระดับหนึ่งนะถือว่าดีอยู่ มะแม่กับปีเถาะเนี่ยนะมะแม่กับเถาะนี่ถือว่าลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ ลุ่มลุ่มดอนดอน นะอัตคัดทำมาหากินค่อนข้างลำบากหน่อย บางท่านอาจจะมีวันเดือนไม่เกิดปีเกิดไม่ตรงนะคะเพราะนั้นมันมีหลายๆตัวประกอบกันนะเพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดเวลาดูนะ ดูเป็นแนวทางที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมร่วมกันอย่างไร นะบางท่านมีปัญหากันยัง สุดท้ายก็กลับมาหากันเหมือนเดิมก็มี บางคนเป็นคู่กรรมกันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะคะ สำหรับมะแมกับเถาะถือว่ายังยังไม่แน่นอนนะคะยังทำมาหากินยัง อัตคัดยังลำบากอยู่นะคะ ถ้ามะแมกับมะโรงเนี่ยก็ถือว่า ดีอยู่นะคะ มะแมกับมะโรงนี่ถือว่าดีนะคะสมพงกันทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง นะคะ มะแมกับมะเสงนี่ก็ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะดวงสมพงไปกันได้อยู่ด้วยกันได้ มีทำมาหากินไปได้ประคับประคองชีวิต ครอบครัวไปได้นะคะ มะแมกับมะเมียเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะทำมาหากินอยู่ในระดับปานกลางอยู่ด้วยกันก็พอไปได้ลุ่มๆดอนๆบ้างแต่ก็ไม่ไปไหน นะคะ มะแมกับมะแมเนี่ยโอ้โห ถ้ามะแมกับมะแมเนี่ยมันก็ยังแย่หน่อยนะคะเพราะว่า ลำบากอัตคัดหากินลำบาก ขัดสน นะหาเช้ากินค่ำ บางคู่นะ บางคู่เนี่ยเป็นคู่กรรมกัน นะ ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความลำบากก็มีนะคะสำหรับมะแมกับมะแมถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำมาหากินค่อนข้างจะฝืด นะคะ มะแมกับปีวอก เนี่ยดีมากเลยสมบัติเศรษฐีมั่งมีเงินทองทำมาหากิน นะอยู่ด้วยกันได้เจริญรุ่งเรืองอยู่นะคะ มะแมกับปีละกานี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นะคู่กันสมพงกันทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง มะแมกับปีจอก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ อยู่ด้วยกันไปรุ่มๆดอนๆบ้างแล้วมาหากินไปประคับประคอง ชีวิตความรักครอบครัวไปได้ในระดับปานกลางนะคะ มะแมกับปีกุลก็ถือว่าดีอยู่นะคะดี นะทำมาหากินร่วมกันได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคนนะคะอันนี้เป็นความเชื่อนะเรื่องวิบากกรรมวิบากกรรมก็คือการกระทำนั่นแหละ นะ นะคะ อยู่ที่ตัวเราด้วยจะประคับประคองความรักไป มีเหตุมีผลเพียงพอไหมจะพูดคุยกันนะคะ ส่วนที่จะพูดต่อไปนี้นะระบุเลยนะคะว่าข้างหน้าจะเป็นผู้ชายนะ ไอ้ที่พูดไปแล้วยังไงก็ได้นะแต่ข้างหลังเนี่ยที่จะพูดเนี่ยต้องระบุเลยนะว่าผู้ชายอยู่ข้างหน้า แต่ดูดูแล้วมันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะมันไม่ต่างกันเลย อย่างมะแม่อ่าอย่างปีชวดเนี่ยเป็นผู้ชายนะคู่กับมะแม่เนี่ย อ่าปีชวดคู่กับมะแม่เนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ อ่าปีชวดอยู่ในระดับปานกลางก็ไม่ต่างกันนะคะฉลูกับมะแม่เนี่ยก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ เอ่อนี่ตรงนี้ก็อาจจะแตกต่างกันอยู่นะจะไม่ค่อยดีฉลูกับมะแม่ถ้าเป็นผู้ชายข้างหน้าเนี่ย จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลุ่มลุ่มดอนดอน ฉลูกับมะแม อ่า มันก็ไม่แน่นอนอย่างที่ว่าล่ะนะ อยู่ที่ว่าวิบากกรรมอีกหลายที่การปรับตัวนะคะ ปีขานกับปีมะแมถือว่าดีนะ อยู่กันได้สมพงกันไป เถาะกับปีมะแมนี่ก็นะก็แย่เหมือนกันนะ ไม่ค่อยดี ก็อันนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ อืม ไม่แน่นอนอยู่ด้วยกันลุ่มๆดอนๆบ้าง เป็นวิบากกรรมมีเป็นคู่กรรมกันก็ว่าได้ มะโรงกับมะแมเนี่ยก็พอดีมีกินมีใช้นะไปกันได้ มะเสงกับมะแมก็ถือว่าดีมากเลยนะ ร่ำรวยทำกิจการการค้าก็เจริญรุ่งเรืองนะ มะเมียกับมะแมนี่ก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ มะแมกับมะแมนี่อย่างนี้ไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็ลำบากหน่อยนะคะ หากินอัตคัดหน่อย นะ ถ้าอยู่ด้วยกันไปได้ก็ถือว่าเป็นคู่กรรม นะคะ ไม่ค่อยดีลำบากหน่อยนะคะ หาเงินลำบากหน่อยอ่าทำมาหากินก็ลำบากหน่อย ปีวอกกับมะแมนี่ก็เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานด้วยนะ การงานจุนเจือกันสนับสนุนเกื้อกูลกันนะถือว่าดี นะคะสำหรับวอกกับมะแมเนี่ย ละกากับมะแมก็ถือว่าในระดับปานกลางนะอยู่ด้วยกันได้ จอกับมะแมก็เหมือนกัน นะอยู่ด้วยกันได้ในระดับปานกลาง ปีกุลกับมะแมก็เหมือนกันอยู่ได้นะในระดับปานกลางที่ประคับประคองชีวิตความรักครอบครัวลุ่มลุ่มดอนดอนบ้างแต่ว่าช่วยกันทำมาหากินก็ไปเรื่อยๆอ่ะนะถ้าถ้าใช้คำว่าปานกลางก็คือไปกันได้เรื่อยๆนะ นะอยู่ที่ว่าวิบากกรรมของแต่ละคนมันมี ไม่เท่ากันมากน้อยนะบางคนอยู่ด้วยกันโอ้โหทะเลาะกันทุกวันแต่ก็ไม่ไปไหน นะเป็นคู่กรรมกัน อย่างไรก็ตามนะคะดูเป็นเพลิดเพลินนะคะไม่ต้องเคร่งเครียดดูเพลิดเพลินนะคะเพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่บอกอะ โลกเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนสังคมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปความคิดของคน มันก็เปลี่ยนไป นะคะโลกโซเชียลเยอะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราพฤติกรรม นะคะที่จะ เราจะมีเหตุมีผล ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรให้มันมีความสุขมากที่สุดนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปเนื้อคู่ ของชาวมะแมนะคะ การทำนายดวงก็ทำนายให้เหมือนเดิมนะคะ นะคะอันนี้ก็เพลิดเพลินไปนะคะไม่ต้องเคร่งเครียด บางบางท่านอาจจะวันเดือนปีเกิดไม่ตรงบ้างหรืออยากดูแบบสิบสองราศีก็ดูให้หรือคนทั้งเจ็ดวันก็ดูให้อยู่นะคะ โอเคนะก็คงประมาณนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ